เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งทิ้งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ไม่ต้องไปช่วยยายค่ะนุ่น
<laughs> ยายจ้าเดี๋ยวข้าช่วยจ้า
หลบไป
จ้า
แหมไอ้โหมข้านึกว่าเองจะลงไปยกสำรับขึ้นมาเองเสียอีกเพราะเพลาเนี้ยตะวันกงหัวพอดี โอ้ย
นี่ยาย ข้านวดให้ท่านเจ้าเมืองอยู่ นวดไปจนลืมเลยว่าเพลานี้ พระอาทิตย์ตรงหัวเสร็จแล้ว
นี่เพลาเที่ยงแล้วหรือ
เจ้าค่ะนางต้อยยกสำรับมือเที่ยงขึ้นมาให้แล้วนะเจ้าค่ะ
เจ้าหงเตรียมตัวไปกับข้า
ไปไหนด้วยขอรับ
เลยกำแพงเมืองไปหน่อย
ขอรับเดี๋ยวกระผมไปเตรียมม้านะขอรับ
ไม่ต้องอยู่แค่นี้เองเดินไปเถอะ
ท่านเจ้าเมือง
มีอะไรหรือใหญ่ต้อย
สำรับละเจ้าคะ
เดี๋ยวข้ากลับมากินนะ
เดี๋ยวกลับมากินของท่านก็คงตะวันตกดินพอดีใช่หรือไม่เจ้าคะ
เก่งนี่ใหญ่ต้อยเพิ่งจะมาอยู่ก็รู้แล้วหรือว่าข้าทำงานเยี่ยงไร
ท่านเจ้าเมืองทำงานหนักแถมยังอดข้าวอดอาหารอีกระวังจะป่วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงดอกยายต้อยสบายใจเถอะ ข้าไม่ป่วยเพราะข้ากินอาหารไม่ตรงเพลาดอกแต่ข้าจะป่วยเพราะข้าทำงานหนักแล้วก็จะตายเพราะไม่มีงานทำมากกว่า
ท่านเจ้าเมืองรู้เช่นนี้แล้วทำไมยังทำงานหนักเช่นนี้ล่ะเจ้าคะ
ยายต้อย ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานใช่หรือไม่
แต่บางคนก็ตายเพราะงานนะเจ้าคะ
แต่มันก็ยังดูดีมีราคากว่าตายเพราะอย่างอื่นนะแม่สาวน้อย ไปเจ้าหง
ขอรับ
โอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอคนดีเยี่ยงนี้ ดีแท้
จะยาย หลายเดือนก่อนพวกข้าเคยคิดมาฆ่าท่าน คนดีแท้เยี่ยงนี้แหละ
แล้วเอ็งได้ทำร้ายท่านหรือไม่
หาที่ทำไม่ แต่ฉันเคยปาดคอทหารเอกของเขาไงจ๊ะยาย
<laughs> อันนั้นแหละ วีรกรรมของเอ็งในครานั้น จึงเป็นชะตาทำให้ข้ากับเอ็งจะต้องมาทำงานรับไทยท่านเจ้าเมืองอย่างไรเล่า